ครับ สวัสดีครับ เข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี วันนี้ผมจะมาบอกเหตุผล ที่หลายคนสงสัย ว่าทำไม ผม ชอบเก็บผักชัยยาหน้าบ้าน เอามาต้มทาน ก็เพราะว่ามันเป็นยา เพราะทุกเช้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็จะมาตั้งจิต ปลุกเสกให้ ต้นผักชัยยาและต้นไม้หน้าบ้านของผมเนี่ย ทุกเช้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดป่าพุทธาราม ท่านก็จะมาบิณฑบาตท่านก็จะมาหยุดนั่งจิตอธิษฐานปลุกเสกให้ ทุกวัน ทุกเช้า ด้วยที่ผมเป็นโหรเป็นหมอดู ผมรู้ผมเห็น ดวงท่านเด่นดวงท่านใหญ่เป็นดวงครู ถ้าหมอดูผู้ใด ที่ได้รู้ได้เห็นถือว่าเป็นบุญตา ที่ บุคคลที่ดวงเด่นดวงใหญ่ ให้เราถือว่าเป็นดวงครู เพราะพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน ต้นทุนบุญเก่าของท่านเกิดมาเป็นทั้งหมอดูและหมอยาเพราะลัคนาของท่าน อยู่ราศีกัน ราศีกันก็คือเป็นหมอยาหรือเป็นผู้ มีญาณอย่างรู้พิธีกรรมทางศาสนา ผมไปรู้ดวงชะตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน เมื่อวัน มุทิตา เดือนเมษาที่ผ่านมาผมก็ ถือว่าเป็นบุญตาของผม ผมก็เคยสังเกต มาตลอดว่า หน้าบ้านผมเนี่ยต้นไม้หน้าบ้าน ผมจะสังเกตการเห็นพวก สัตว์ สุนัขหมาแมว เวลามันไม่สบายมันก็จะมา คาบกาย เอาต้นไม้ใบหญ้าหน้าบ้านเอามาทานเป็นยา แล้วมันก็จะหาย ผมเคยสังเกตมาหลายปีแล้ว พอ ปีนี้ ผมไม่ได้กลับบ้าน ไม่ได้กลับบ้านหนองบัวลำพู ผมก็เลยอยู่ ทำบุญมุทิตา ผมเห็นท่านบอกว่าท่านเกิดมาเกิดวันที่นี้ผมก็ เอามาผูกดวงดูดวง ดวงชะตาของท่านพอผมได้รู้ได้เห็นดวงเด่นดวงใหญ่เพราะว่า บุญบารมีของท่านเกิดมา บุญวาสนาเป็นทั้งหมอยาหมอดู เป็นผู้ที่มีญาณอย่างรู้เพราะดาวมัธยูกุมลัคนา นี้ดวงชะตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน อาทิตย์นั้นอยู่ราศีเมษ ดาวเกตอยู่ราศีมีน เล็งลัคนา อยู่ราศีกัน ดาวมัธยูก็ยังอยู่ราศีกันก็ถือว่าดวงชะตาผู้นี้นั้นเป็นทั้งหมอยาและหมอดูเป็นผู้มี มีญาณอย่างรู้และ ผู้มี พิธีกรรมทางศาสนา ถือว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เพราะสังเกตที่ผมสังเกตที่ยังไม่เคยรู้จักดวงชะตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดป่าพุทธารามเนี่ย ผมก็จะสังเกตเห็น สุนัขหมาแมวเวลาไม่สบาย มันก็จะมา กัด หรือมากินหญ้าหน้าบ้าน เอาไปทานเป็นยาแล้วมันก็จะหายผมสังเกตมาหลายปี พอผมรู้ เหตุผลนี้ผมถึงจะ นำ ผักชัยยาหน้าบ้านเอามาต้มทานเป็นยาป้องกันโรคโควิด ตอนนี้ โรคโควิดมันค่อนข้างจะร้ายแรง เพราะว่าดวงชะตาหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเกิดมาเป็นหมอยาลัคนาท่านอยู่ราศีกัน ผมถึงเอา อ่า ดวงชะตานี้นั้นมาเป็น หมอยา ผมก็จะ สังเกตที่เวลาท่านมาบิณฑบาต ท่านก็จะมา หยุดให้พร ก่อนเดินจากท่านก็ตั้งจิตอธิษฐาน สายตาท่านก็จะมองไปทาง ต้นไม้ต้นหญ้าหน้าบ้าน มันก็เลยกลายเป็นยาผมก็เลยถือว่า ผมนำมาเอามาต้มทานเป็นยานี่คือผักชัยยาหน้าบ้าน เช้าๆหลวงพ่อท่านก็จะมาบิณฑบาต มาบิณฑบาต ผ่านมาท่านก็จะมาหยุดให้พร ก่อนเดินทางเนี่ยผมก็เลย คิดว่ายา ต้นไม้ใบหญ้าแถวนี้ก็จะกลายเป็นยาเพราะว่าดวงชะตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเป็นหมอยาเป็นหมอดูเป็นผู้มีญาณอย่างรู้เป็นผู้ มีจิต สัมผัส เนี่ยผมก็จะเลยบอกเหตุผลว่า มีหลายคนเขาสงสัยว่าทำไมผมชอบเก็บผักชัยยาหน้าบ้านมาต้มทานบ่อยๆเพราะว่ามันเป็นยา ผมถือว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมาตั้งจิตปลุกเสกให้ ปลุกเสกให้เป็นยา เพราะท่านเกิดมาเป็นทั้งหมอยาและหมอดู เช้าเช้า ท่านมาบิณฑบาต ญาติโยมก็มาใส่บาตรท่านก็จะมา ตั้งจิต ให้พร ท่านก็จะมอง เพ่งสายตาไปต้นไม้เคยสังเกต ก็มีคนหลายคนสงสัยว่าทำไม คนบางคนเกิดมาต้องมาเป็นหมอยาเพราะต้นทุนบุญเก่าของคนเราเกิดมาไม่เหมือนกันคนบางคนเกิดมาเนี่ย ไปเรียนไปศึกษาเกี่ยวกับหมอยามารักษาคนไม่หายก็มีเพราะ บุญบารมีของเขาไม่ถึงซึ่งรักษาคนไม่ถูกโรคนี่คือผมก็จะมาอธิบายเหตุผลแต่ถ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเนี่ย ท่านก็สามารถหยิบ ข้าง หยิบของข้างตัวข้างกายเอามารักษาคนหายได้เพราะ ต้นทุนบุญเก่าของท่านเกิดมาเป็นหมอยา ลัคนาอยู่ราศีกันเนี่ย นี่คือผมก็จะมาอธิบายเวลาท่าน มาบิณฑบาตท่านก็มาหยุดให้พรอยู่ตรงที่ต้นไม้ต้นหญ้าผักชัยยาหน้าบ้าน ต้นไม้แถวนี้ก็เลยกลายเป็นยา ผมก็เลยนำมาต้มทานเป็นยาป้องกันโรคโควิด ไม่ต้องคิดกังวล เวลาทุกคนไม่สบายก็มาเจ็บเอาไปต้มทานได้ เนี่ยสังเกตไหมทำไมว่าผักต้นไม้หน้าบ้านผมทำไม เอามาทานเป็นยาเพราะว่าหลวงพ่อท่านก็จะมา ตั้งจิตปลุกเสกให้ คือผมก็จะบอกเหตุผลอีกเรื่องหนึ่งคือซึ่ง สำหรับดวงชะตาท่านใดที่ ดวงตก ดวงตกอับดาวเสาร์ทับดวงชะตาช่วงนี้ ถ้ามีแผ่นดวงชะตาเนี่ยเอาไปร่วมทำบุญสร้างโบสถ์วิหาร ทานที่วัดป่าพุทธารามเพราะพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสร้างโบสถ์หรือเอาไปฝากไว้ ใต้ฐานพระประจำวันเกิดที่ศาลามหามงคล
มาเข้าเฝ้าพระนอน มาขอพรพระนั่ง
ก็จะเป็นการดีเพราะ
เมืองแก้ว
ท่านใดที่มีแผ่นดวงเคยผูกดวง
เมื่อผู้ที่
ชะตาอย่างเงี้ย
ได้มา
ผูกดวงชะตามีแผ่นดวงพกพาเนี่ยบุญบารมีบิดามารดาก็จะคอยคุ้มภัย
ขอพรแล้วก็จะมีแต่ความโชคดี สำหรับ ผู้ที่
ผมก็จะจะบอกให้ว่าเอาแผ่นดวงนี้เราไปเขียนดวงชะตา
ราหูเข้า
ลงในแผ่นทองมหายันโภคทรัพย์
ผมก็อยากจะแนะนำให้
เนี่ย
มาไหว้พระเสาร์
แล้วเราก็เอาไปตั้งจิตอธิษฐาน
มาเข้าเฝ้าพระนอน
เอาไปไว้ใต้ฐานโบสถ์มหาอุดหรือไปไว้ใต้ใต้ฐานพระประจำวันเกิดก็จะเป็นการดีหรือปีไหนถ้ามี
มาขอพรพระนั่ง ที่ วัดป่าพุทธารามถ้ำสติ
วัดไหนที่เขามีการสร้างพระหลอมพระ
สถานที่แห่งนี้
ให้เราเอาดวงชะตาไปหลอมไว้ในองค์พระก็จะเป็นการดีหรือ
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสถานที่ที่
ถ้าใครที่วัดไหนที่มี
เกิดแต่ สิ่งดีๆเกิด
หลอมดวงชะตา
สิ่งที่เป็นมงคล
อ่ามีมีการสร้าง รูปปั้นพ่อปู่หมอชีวกโกมารภัจจ์เนี่ย
นี่คือศาลามหามงคล
ถ้า เอาดวงชะตานี้ไปหลอมไว้ใน รูปปั้นพ่อปู่หมอชีวกสร้าง
มาไหว้พระเสา มาเข้าเฝ้าพระนอน
รูปปั้นพ่อพ่อพ่อปู่หมอชีวกก็จะเป็นการดีเพราะดวงดวงชะตาเราอยู่ในที่ที่เป็นมงคล
มาขอพรพระนั่ง
หรือเราเอาไปหลอมไว้ในองค์พระ
นี่ศาลามหามงคล
ไปไว้ในสถานที่เป็นมงคล
ศาลามหามงคลแห่งนี้
เวลาพระไปสวดมนต์ไปลงปาติโมกข์ก็จะเป็นการเสริมดวงให้เรา
ก็จะมีพระ พุทธมหาทาคณราช
ช่วงนี้ โรคโควิด
องค์จำลอง
ทำให้จิตเรา
ไว้ให้พี่น้อง
กังวล ถ้าคนไหนมีแผ่นดวง
กราบไหว้ขอพร
ก็ผมก็อยากจะแนะนำว่า
และก็จะมี
ให้เอาดวงตาไปไว้ใต้ฐานประจำวันเกิด
พระ พุทธ
หรือถ้าใครยังไม่เคยเปิดดวงตามาผูกดวงตา
บริวารทั้งแปดพระองค์
มา
ที่คงประดิษฐานไว้ในศาลามหามงคลแห่งนี้
เปิดดวงตามีเวลาก็เอาไปหลอมสร้างพระก็จะเป็นการดีแต่ตอนนี้ที่วัดป่าพุทธารามเนี่ย
แล้วก็จะมี พระ หลวงพ่อโตเฮงเฮงเฮง
กำลังมีการสร้างโบสถ์อยู่ ให้เราเอาไปไว้ใต้ฐานโบสถ์มหาอุดเป็นที่สุดแห่งความขลังเพราะว่า
ซึ่งทางวัดได้จัด ขึ้นมา สำหรับผู้ที่เคยมาเปิดดวงตาผูกดวงตา
ตอนนี้ยังพอมีช่องทางเอาวางไว้อยู่เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ผมก็จะนำแผ่นดวงตา
ท่านได้
ของท่าน
สร้างโบสถ์มหาอุดขึ้นมา
มาหลอมลงไว้ในพระ
ผมถือว่าเป็นการสร้างโบสถ์เพื่อให้เราได้เห็น
ชุดนี้นั้น ถ้าใครอยากจะมาก็มากราบไหว้มาขอพร
บุญบารมี ที่เหนือมาร มารตอนนี้ก็คือ
ได้ที่นี่ก็คือในศาลามหามงคล
โรคโควิด โรคโควิดมีปัญหา
ของวัดป่าพุทธ
กับ ผู้ที่จะมา ทำบุญสร้างทานแต่ โบสถ์วัดป่าพุทธาราม หลวงพ่อท่านก็สร้างของท่านไป ญาติโยมคนใดที่มีจิตศรัทธาก็ มาร่วมสร้างสร้างแบบโบราณสร้างวิหารทานแบบโบราณอาศัยแรงงานจากชาวบ้านที่มีจิตศรัทธามาร่วมสร้างใครว่างๆก็ไปได้ที่วัดป่าพุทธาราม